ส่วนคลิปต่อมานะคะ จะเป็นคลิปของการที่เราล้างรากเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะนำเขามาตัดรากนะคะ จะมีเทคนิคนะคะ การตัดรากหรือว่าสมมติฐานต่างๆนะคะ ที่สวนฟาร์มพอดีเจอนะคะ มีเทคนิคอะไรอยู่ในคลิปของการตัดรากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้าไปชมในคลิปกันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะยังเปียกๆอยู่แบบนี้นะคะ นี่ตัว Godzilla แล้วก็ ตัว Cauliflower นะคะ ล้างเสร็จแล้ว พี่นิกกี้จะมีอีกเรื่องหนึ่งจะ เขาเรียกอะไรดีล่ะที่ทำแล้วสังเกตก็คือ สังเกตได้ก็คือเรื่องของการตัดรากนี่แหละค่ะ ก็เลยจะเอามาบอกเพื่อนๆนะคะว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราซื้อไม้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นไปในสภาพแบบนี้ใช่ปะ เวลาเขา สวนเขาล้างรากอะค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ล้างรากมา ก็จะเป็นฟีลแบบเนี้ย ที่เขาส่งไปให้เราเนาะ อยากให้ดู2แบบแต่วันนี้พี่นิกกี้มีแบบเดียวก่อนเดี๋ยววันหลังจะทำเป็นแบบเหมือนเปรียบเทียบให้ดูเป็น2แบบเนาะ ประเด็นก็คือว่าถ้าในกรณีเราเป็นมือใหม่มากเราไม่มีโรงเรือนเฉพาะสำหรับ พักไม้ที่ตัดรากนะคะ คือ ก็อยากจะแนะนำว่าอย่าตัดราก เยอะหรือลึกเกินไปแล้วก็ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่า ลึกหรือเยอะเกินไปอ่ะพี่นิกกี้มันคือประมาณไหนกันแน่เนาะที่มันลึกแล้วมันก็เยอะเกินไปนะคะ ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ย จะมาบอกว่าวิธีการตัดรากที่ลึกหรือเยอะเกินไปเนี่ย ตัดแบบไหนลึกหรือเยอะเกินไปหรือว่า สำหรับ คนที่เป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยต้องดูอีก step หนึ่งก็คือว่า ไม้ที่เราได้มาเนี่ยมันมีความสมบูรณ์ หรือ มันมีความ ไม่ค่อยได้รับการดูแลก็ สำหรับพี่นิกกี้อ่ะการตัดรากไม้ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยถือว่าเป็นไม้ที่ได้รับการดูแล ก็คือ 1 สีเขียวเข้ม ใบแทบจะไม่มีแห้งนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เป็น Godzilla ก็จะเขียวเข้มหน่อยนะ ตัว Cauliflower ก็จะเขียวอมฟ้านิดๆ ก็จะไม่เข้ม ก็คือดูจากลักษณะใบได้อาจจะมีผอมบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็คือถือว่า ไม้แบบนี้เป็นไม้ที่เจ้าของเขาดูแลดีนะคะ ก็คือ สวนเรานี่แหละ <laughs> เป็นไม้สวนเรานี่แหละเราเพิ่งขุดออกมาจากกระถาง แต่ถ้าเป็นไม้ที่ มันดูแลไม่ดีมันจะเป็นยังไงล่ะพี่นิกกี้ มันจะออกแบบสีมันจะซีดๆนะคะแล้วใบตรงเนี้ยมันจะแบบ เดี๋ยววันไหนอ่ะพี่นิกกี้เจอไม้แบบนั้นหรือว่าไม้ในสวนที่พี่ไม่ค่อยได้ดูแลแล้วแบบเหมือนหลงลืมค่ะเดี๋ยวจะเอามาอัดคลิปอีกทีนึง คือแค่จะบอกแยกกันว่า ไม้ที่มันสมบูรณ์มากๆเนี่ยบางทีอ่ะ สมบูรณ์มี2แบบคือ สมบูรณ์และแข็งแรงกับสมบูรณ์เพราะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี งงไหม คือไม้ที่สมบูรณ์และแข็งแรงเนี่ย อันเนี้ยเป็นไม้ที่สมบูรณ์และแข็งแรงเพราะว่าพี่นิกกี้เนี่ยเลี้ยงแบบแดดเยอะ นะคะแดดถึงน้ำก็ถึงความชื้นระบบระบายอากาศดีก็คือโอเค แต่จะมีไม้อีกฟิลนึงก็คือแบบว่า เลี้ยงในโรงเรือนปิดนะคะที่แบบว่า คือเหมือนเขา อากาศเขานิ่งแล้วเขาก็เติบโตได้ดีนะคะแบบสมมุติว่าเป็นสแลน50หรืออะไรที่มันแบบ มันคุมคือเจ้าของโรงเรือนเขาดูแลดีมากๆเนี่ยคือไม้ออกมาเนี่ยผิวจะสวยมากเลย คือเท่าที่พี่นิกกี้แบบว่า ซื้อไม้เข้าสวนมาเนี่ยนะคะ คือ มันก็จะเจอปัญหาหนึ่งก็คือว่า เวลามาอยู่สวนพี่ซึ่งสวนพี่เนี่ยเป็นสวนที่ค่อนข้างที่จะ ใช้แดดเยอะ คือไม้ที่ได้รับการดูแลค่อนข้างจะดีมาเนี่ยของพี่เนี่ยพี่จะตัดรากไม่ลึก คือไม่สามารถตัดเยอะได้เลยเพราะว่าคือถ้าตัดเยอะแล้วเขาต้องมาปรับตัวกับความร้อนที่มันเยอะขึ้นความชื้นที่มาน้อยลงอะค่ะ ไม้จะฟื้นตัวช้ายิ่งเป็นไม้เล็กเนี่ย โอกาสที่จะแบบว่าใบเสียใบแบบใบเลี้ยงแรกๆเสียก็จะเยอะคือมันจะแห้งแล้วมันก็จะฟื้นตัวช้านั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจจุดนี้ก็เดี๋ยวทำคลิปให้ดูใหม่แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจทีนี้เรามาเข้าโจทย์ของเราแล้วกันค่ะว่าอันนี้เป็นไม้ที่ได้รับการดูแล แล้วก็แข็งแรงนะคะ ก็คือเพราะที่เรารู้เพราะว่าเราปลูกเองนะคะ ก็คือ สำหรับมือใหม่ตัดได้2 step อันนี้ใช้ได้กับเงื่อนไขไม้โตนะคะเนี่ยค่ะ4ปี up 4ปี5ปี up คือตัดได้2 step ก็คือตัดเล็มเล็กน้อย กับตัดรากฝอยออกเกือบหมดนะคะคือเล็มเล็กน้อยเนี่ยเพื่อที่จะให้ไม้ฟื้นตัวเร็วนะคะ และที่สำคัญก็คือถ้าในกรณีมือใหม่อะค่ะไม่มี อย่างที่บอกว่าไม่มีโรงเรือนสำหรับไม้ที่เป็นไม้พักตัวแบบนี้นะคะ ก็เหมาะที่จะไม่ต้องตัดเยอะนะคะคำว่าตัดไม่เยอะคืออะไรพี่นิกกี้ สมมุติอันเนี้ยเราได้ไม้ไปเป็นไม้ที่แข็งแรงแบบนี้ใช่ไหม พี่นิกกี้ก็แนะนำว่าก็คือตัดไม่เยอะก็คือตัดแค่เนี้ย สมมุติอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัดไปแค่เนี้ย เนี่ยนะคะ นี่คือคำว่าไม่เยอะ ไม่ต้องแบบว่าลึกมาก เนี่ยค่ะ ก็ตัด ไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รากที่ออก แค่ประมาณนี้ ก็พอแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือการตัดไม่เยอะ เดี๋ยวตัดให้ดูอีก อันนี้เป็น Godzilla รากจะเยอะ นะ ตัว Cauliflower ตัดไม่เยอะ ตัดไม่เยอะ ตัดแค่ไหนอะพี่นิกกี้คำว่าไม่เยอะ Cauliflower นะคะ ตัดไม่เยอะก็คือปกติก็คือจะตัดถึงนี่เลย ตอนนี้พี่นิกกี้ก็ตัดแค่นี้ เนี่ย ตัดแค่ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ตัดแค่ประมาณนี้ก็พอแล้ว นี่คือการตัดไม่เยอะ เห็นไหม ก็คือตัดแค่ประมาณเท่านี้ ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 5 วันได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ ปลูกก็คือปลูกในดินปลูกทั่วไปเลยค่ะ เนาะ รองด้วยหินภูเขาไฟนะคะ เบอร์อะไรก็แล้วแต่มี แล้วก็ดินปลูกนะคะ แล้วก็ โรยหน้านะคะ ประมาณ1นิ้วเนาะ ด้วยหิน จุดินญี่ปุ่น ด้วยดินญี่ปุ่นไปนะคะ แล้วก็โชยน้ำนิดหน่อยนะคะ รับแสงยามเช้าบ้าง นะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากนะคะ ก็คือเรื่องของ ไม้เนี่ย เวลาเราเอามา ตัดรากเปลี่ยนดินเนี่ยค่ะ คือ ที่สวนเราก็จะเจอประจำเหมือนกัน แล้วมันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังที่เราจะต้องเสียไม้ไป เมื่อก่อนนี้นะคะสำหรับปัญหานี้สำหรับคนปลูกไม้ก็คือ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนดินเนี่ยจะมีการไม้ตายถ้าเราไม่เทนแดดนะคะคำว่าเทนแดดคืออะไร ไม้ที่แบบว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนดินนะคะ ก็คือเขาเรียกว่า เราจะต้องเอามาล้างและตัดรากแบบนี้แล้วเราทิ้งให้เขาอยู่ในร่ม5วันใช่ไหม 5-7 วันใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้แดดละเขาก็จะต้องเริ่มปรับตัวกับการที่แบบแดดน้อยนะคะผิวของเขานี่ก็จะเริ่มปรับตัวกับการที่แดดน้อยพอเสร็จเลย5วันเราปลูกเขาลงกระถาง ปลูกเขาลงกระถางโชยน้ำเล็กน้อยนะคะเพื่อเร่งรากเพื่อให้แบบระบบรากเขากลับมาเหมือนเดิมแต่เราก็ยังเอาเขาไว้ในที่ที่ไม่ได้โดนแสงเยอะนะอาจจะเป็นแบบได้รับแสงแดดยามเช้าหรือแสงแดดยามเย็นบ้างแต่ก็ไม่ได้โดนแสงเต็มๆนะคะ หรือไม่ได้แบบเป็นแสงแบบสแลน50แล้วโดนทั้งวันก็ไม่ได้นะคะไม้จะเบิร์นหมดเลยหรือไม่ก็ไม้จะสุกนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ2อาทิตย์ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราค่อยๆเริ่มเอาเขามารับแดดมากขึ้นมากขึ้น ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะเริ่มแข็งแรงเอาง่ายๆคือ มันเหมือนกับว่าไม้ที่แบบโดนแดดปกติได้ระบบรากดีวันที่เราเอาเขามาเปลี่ยนดินเนี่ยคือ1เราตัดรากเขา2เราเอาเขาจากที่เคยโดนแดดประจำแล้วไม่โดนแดด มันก็เหมือน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเขาใหม่ เนาะ อ่ะไม่โดนแดดเนี่ย ก็คือหยุดโดนแดดไปแล้ว1อาทิตย์เนื่องจากตัดราก5วัน7วันใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยยังต้องไปอยู่ในร่มอีกแสงรำไรอีกก็อีกประมาณ2อาทิตย์เพราะว่าคือรากระบบรากเขาไม่ดีเนาะ ก็เลยต้องแบบเหมือนต้องรอรากงอกอะไรอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆเบ็ดเสร็จก็ประมาณเป็นเดือนกว่าจะค่อยๆเริ่มกลับมา3อาทิตย์หรือประมาณ1เดือนกว่าจะเริ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มให้เขาออกแดดทีละนิดนะคะมีความสำคัญมาก ไม่ใช่ว่าตัดรากเปลี่ยนดินเสร็จแล้วครบ2อาทิตย์เอาเขาขึ้นแบบ แดด50เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ไม้ที่ตายเนาะ ขนาดยิ่งไม้ใหญ่ๆอ่ะยิ่งมีปัญหาเพราะว่าไม้ใหญ่เนี่ยระบบรากเขาจะไม่เร็วเหมือนไม้แบบไม้วัยรุ่น ก็จะช้าไปอีก มันจะต้องยืดเวลากับการที่เอาเขาออกสู่แดดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องแบบเทนแดดเป็นเดือนอาจจะต้องเพิ่มเป็น2เดือนค่อยๆรับแดดวันละนิดวันละนิดต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วทีเนี้ยพอเขาแบบ รากเขาโอเคแล้วเนี่ย ระยะเวลามันได้แล้วเนี่ยทีเนี้ยเราค่อยแบบว่าใส่แดดเขาเต็มๆเนาะตอนนี้เบสิกสวนเราก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนด้วยซ้ำหลังจากที่ไม้ตัดรากแล้วต้องอยู่ในร่มอยู่ในแดดรำไรนะคะแล้วก็ค่อยๆขยับเขาไปอยู่ในโรงเรือนที่เป็นปกตินะคะ ทีนี้ มาต่อในเรื่องของ ตัดอันนี้ตัดเล็กน้อยเนาะสำหรับมือใหม่สมมติเป็นมือเก่าแล้วตัดยังไงมือเก่าก็ตัดเกลี้ยงเลยค่ะนะคะหมายถึงว่าอ้าวแล้วมือใหม่มือเก่าทำไมตัดเกลี้ยงมือใหม่ตัดไม่เกลี้ยงได้ไหมได้คือมือใหม่ก็ตัดเกลี้ยงได้แต่ประเด็นก็คือว่า ไม้มันจะพักตัวนานเพราะมันจะไม่เหลือไอ้พวกเนี้ย ไว้ทำมาหากินเลยนะคะ ไม้มันจะพักตัวนานแล้วก็รอบของการที่เราจะตัดรากใหม่เนี่ยมันก็จะต้องเร็วมากขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูความสมบูรณ์ของไม้เป็นหลักด้วยนะคะว่าจะตัดได้ประมาณไหนแต่อย่างเงี้ยไม้ถือว่าแข็งแรงสมบูรณ์เราก็ตัดได้เราก็สำหรับสวนเราเราก็จะตัดเข้าไปอีกนะคะก็คือตัดเนี้ยค่ะ ตัดเข้าไปเลย มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนะคะ อันนี้จะหลุดอยู่แล้ว จะหลุดอยู่แล้วก็หลุดเลยนะ น้ำยาเร่งรากจะทาหรือไม่ทาก็ได้นะคะทุกคนนี่ค่ะนี่คือ ตัดแบบสวนเราไม้ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราเทรนแดดไม้เป็นเราก็วางไม้ในร่มตาม สเต็ปมันนะคะมันก็จะไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ค่อยๆเทรนแดดจนกว่าเขาจะแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะเราก็จะตัดประมาณนี้นะคะก็คือตัด ไม่ให้เหลือรากฝอยเลยนะคะ ตัว Godzilla ก็จะตัดแบบนี้เหมือนกัน สังเกตไหมคะว่า Godzilla เนี่ย จะรากเยอะกว่า cauliflower นิกกี้นี่ตัดรากมาหลายต้นก็จะเจอว่า Godzilla เนี่ยรากเยอะกว่า cauliflower เยอะมาก นั่นหมายความว่ามันก็จะแข็งแรง นะคะตัว cauliflower เคยเห็นของพี่ๆบางท่าน แกบอกว่า ตัดรากเสร็จไม่นานแล้วก็เอาไปวาง แดดปกติก็คือในโรงเรือนนั่นแหละค่ะ ที่แบบเป็นตัว cauliflower ที่แบบอายุเยอะๆ 7-8 ปีอะ ก็สุกค่ะ เป็นแบบว่า ยืนต้นเน่าตายไปเลยสงสารมากอายุเยอะแล้วก็แบบว่า หูสวยมากนะคะ ก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Godzilla ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ อีก 5 วันนะคะ เดี๋ยวอีก 5 วันน่ะ นิกกี้ก็จะมาทำคลิปปลูกให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะทำเป็นอีกคลิปนึงที่เป็นคลิปใหญ่ที่รวมตั้งแต่แบบล้างแล้วก็ตัดรากนะคะ แล้วก็ลงปลูกให้ดู แต่อันนี้เดี๋ยวจะตัดคลิปเป็นช็อตสั้นๆให้ดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ
นี่เป็นผลงานนะคะของการตัดรากนะคะของพี่นิกกี้เองนะคะ ก็จะให้ดูนะคะลักษณะที่ตัดรากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือวันรุ่งขึ้นนะคะ พี่นิกกี้เอาน้องนะคะมาจับมาถ่ายรูปนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยพี่นิกกี้ตากเขาไว้นะคะ เพื่อที่จะรอลงปลูกนั่นเองนะคะ หน้าตารากของน้องก็จะกุดๆประมาณนี้ค่ะ